สวัสดีค่ะแบบช่องไอดินไอน้ำซุปเปอร์ไซย่า ลง YouTube ด้วย <laughs> วันนี้นะคะเราจะมาทำ
กระทง
กระทง
ส่ง teacher
จากไหนจากไหน
ใบตอง
จากใบตอง
จากใบตอง
จากใบตองนะครับ
กระทงเสร็จไปตั้งหลายวันแล้ว
อันนี้เป็นงานที่ช่วยทำนะครับผม
ตั้งแต่เมื่อวาน
ก็เลยจะมา
ประดิษฐ์ของจาก
ประดิษฐ์ของจากใบตอง
อันนี้ต้องทำเหมือนแม่เอาทำเองรู้จักต้องทำเองเอา
เราทำแล้ว
เดี๋ยว
เนี่ยพ่อน้องทำเองดูดิ
แม่ต้องฝึกให้พี่ดินทำเองทำ
เอามาเป็น
โอ้โหนึกว่าอยาก
แม่
น้องก็พับกระทงดิน้องจะพับแบบไหนอะ
ไหนอะ
ขีบกระทง
ไหนพ่อขอหน่อย
ค่ะ ตอนแรกนะคะเราจะทำปิดหัวท้ายก่อนนะครับ
นี่เหมือนที่แม่ทำ
ไม่รู้แม่จะขีบ
น้องก็ทำเหมือนพี่ดินทีลูกกดแน่นๆกดแน่นๆอย่าให้มันเลื่อน
นี่ได้แล้วอ่ะ พ่อเนี่ย
โอเค อันนี้ตัวนี้ยังไม่ขาดปาดใหม่ ลุกขึ้นก็ได้
นี่ไง
สวยปะ
สวยอยู่
เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ
ต่อไปนะครับเราจะใช้เข็มหมุดปักนะครับ
เล่นน้ำอีกแล้ว
ปักรอบๆข้างๆไม่ต้อง ลึกไม่อย่าไปใกล้มาก ประมาณนี้แหละ อย่าให้มันแตก
ทำนี้มาหมุนนี้มา อีกด้านหนึ่งเอาสีนั้นออก
สัก
ใช่
หกอัน
จับตรงกลางนี้
ตามขนาดนะ
จับกลางนี้
แล้วแม่จะสอนนะครับ
หมุนนี้มาหมุนนี้มา
พี่ดินทำนั้นก่อนเดี๋ยวจะได้ทำให้แม่แม่รอแป๊บนึง
หมุนนี้มา ให้มันเป็นกลีบตรงกลางนี้ไงที่เหมือน
แม่ต้องทำง่ายๆแม่จะทำยากๆเดี๋ยวไม่ได้ เสร็จแล้วนะครับทีนี้
คืออันนี้ง่ายสุดแล้วนะ
ใช่
เอาอีกอันนึงพี่ดินอีกอันนึง
ขนาด ทำจากทิชชู่ยังง่ายเลย
พี่ดินลองทำกระดาษทำจากกระดาษทิชชู่แล้วใช่ไหม
ง่ายกว่าเยอะเลย
เสร็จแล้วนะครับ
ไม่หล่นแล้วนะครับ
ต่อไปจะทำ
กลีบครับ
กลีบแล้วครับ จะยากขึ้นแล้วครับกลีบ
ฉี
เดี๋ยว
กใบตองนะครับ
ให้เท่าๆกัน ดึงเลย
มันยาวเกิน
แม่ไปยืนเหนือ ตรงนี้แผ่นนี้เลย
อ้าวพ่อเข็มมุดมันปลิวไปหมดแล้วพ่อลงไปทำไม เอามาเอา
ครับได้แบบนี้นะครับเท่าๆกัน
ของเราเป็นแบบนี้แม่
ครับ นั่นแหละ อย่าจับแรง มือเบาๆ ครับ ทีนี้ก็เลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไป แล้วแต่ความถี่ความหนา อย่าห่างมากถ้าห่างมากก็ไม่สวย ให้มันอยู่จุดกลาง อันนี้ออกได้ ครับ ประมาณนั้นนะครับอันนี้จะทำไปเรื่อยให้รอบนะครับ
ตอนนี้นะคะ เราเสร็จชั้นแรกแล้วนะคะ
ยกให้ดูด้วย
เราจะไป ชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองผมจะเอาเป็นอีกแบบนะครับ
อันนี้ไปเรียนมาจากไหนจากแม่เลยนะ
โอเคเก็บใน
ของน้องก็สวยนะครับ
เก็บใน
ทำเอง พี่ดินใช้เข็มหมุดเปลืองมากดูนี่
มันไม่อยู่
ไม่ต้องตัด นี่แม็กตรงนี้แม็กตรงที่เราเย็บ นั่นแหละตรงนี้ อันนี้ไม่ได้เดี๋ยว ยัดเข้าไป โอเคทีนี้ก็ตัดออกมา โอเคเอาวางไว้ พับมาแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ตอนจะพับอย่าพับเหมือนที่จะรีบมันจะแตก ให้พับแล้วก็พอเลยพับแล้วก็ จับหนีบเลยพอไม่ต้องหัก โอเคครับ แค่ถ้าเราไปรีดมันจะแตกโอเค แม็กใกล้ๆแม็กใกล้ๆ โอเค ครับ ดี ดินชอบงานประดิษฐ์ โอเคเสร็จแล้วนะครับ
ต่อไปนะครับ เราจะเอา ใบตองที่เราพับนะครับ
ชั้นสอง
มาติด กับ
ชั้นสองครับชั้นสอง
ทั้งสอง
ชั้นสองชั้นสอง
ทำชั้นสองครับ
ต่อไปทำระหว่างช่องว่าง เย็บติดตรงแม็กนะอย่าไปเย็บปลายอย่าไปหนีบปลาย นั่นแหละ มันจะได้แน่นด้วยนิ้มก็จะได้แน่นนี่ก็จะได้แน่น เย็บ แทงไปตรงปักตรง เราเอาแม็กช่วยนะครับเพื่อมันจะได้ติดง่ายขึ้นนะครับ รอบๆนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ
เสร็จแล้วครับ
ข้างในโชว์หน่อยหมุนโชว์ ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จนี่
ด้านข้าง
รอบข้างยังไม่ได้ทำ แม่รอบข้างครับ วัดขนาด เราเอาใบตองมาวัดขนาดความหนาของมัน แล้วก็ตัด วัดแล้วก็ฉีกแล้วก็ฉีก จะ ปึ๊บ ข้างล่างปึ๊บนะครับ ฉีกกันนะครับปึ๊บ
ตอนนี้นะครับเราก็เสร็จแล้วนะครับกระทงของเรานะครับ
ของพี่ดินเสร็จ
อันนี้ก็จะเป็นกีบแหล
ทีนี้เราก็จะอะไรนะ
ด้าน
เราจะไม่จะต้องดอกไม้
ดอกไม้นะครับดอกไม้ธูปเทียน
เราจะเก็บเอาตาม บ้านเราเนี่ยนะครับดอก
บ้าน ดอกสีขาว
บัวนะครับ ไม่ใช่ ดอกอะไรนะ เบาๆ เริ่มคล่องแล้วนะทำเยอะ ฝึกบ่อยๆมันก็คล่องนะครับ จะเป็นของไอ้น้ำของแม่นะครับ ทีนี้จะทำของพ่อ ของยายแล้วก็ของไอ้หมูนะครับ ทำให้แล้วนะครับ ปีหน้านี่ไม่สร้างทำกระทงขายไหม รายได้ดีนะอันละ50 บาท ครับดอกไม้มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะตัดนะครับ
ตอนนี้นะคะ เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ผม
เมื่อกี้เสร็จแล้วแต่ว่าไม่สวย
เติมตรง ใช่ครับผมก็เลยเติมตรงนี้มานะ
ด้านข้างนะยกขึ้น ใหญ่โอ้ดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเลยอ่ะเนาะ
ใช่
ทีนี้จะเป็นการประดับด้วยดอกไม้นะครับ
ดอกไม้
นี่พ่อตัดแล้วนะโอเคครับ มาดูครับตอนเสร็จนะครับ เอาพี่เดียน พูดด้วย
ตอนนี้นะคะเราจะมาใส่ดอกไม้กันนะคะ เมื่อกี้นะคะ แม่นะคะ ไปซื้อดอกไม้มาให้นะครับ
ไม่มีดอกดาวเรืองเนาะ
แม่ตัดสีดอกสีเหลืองให้หนู
มาดูของน้องบ้างนะครับ ของน้องไหนลูกโชว์ดิโชว์ อันนี้น้องก็พับเองนะครับก็ให้พ่อช่วยแม่ช่วยนิดหน่อยนะครับจริงๆฝีมือนะครับแต่ อันนี้ยากแล้วก็จะช่วยจับนะครับ
ทำไมไม่ต้องดูอะไร
เดี๋ยวดูตอนเสร็จนะครับ กระทงพี่ดินใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับจากเล็กๆเนี่ยถ้าไม่ใส่ด้านข้างมันจะเป็นอย่างนี้ นี่ของพ่อนะครับ
พ่อจะทำ
อาจจะทำกับพี่ดินเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอพี่ดินพับให้นะครับตอนนี้พี่ดินพับให้นะครับ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
หนึ่งสอง
ของพี่ดิน
สาม ตอนนี้นะคะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ้าว นี่ของพี่ดินนะครับนี่ของแม่นะครับ ยาย ของไอ้น้ำ
พ่อ
ของพ่อครับ ไม่อยากจะพูดนะครับของพ่อ
เอ้ยของผมลืมใส่ตังค์
เดี๋ยววันนี้เราจะไปลอยกันนะครับ
ของผมใส่ตังค์ด้วยครับ
ของพี่ดินใส่อะไรมั่ง
ใส่ตังค์ใส่ผมใส่เล็บ
ครบเลยใช่ไหม
ครบเลย
เดี๋ยวของเราล่ะของพี่ดินของไอ้น้ำนะ เขาต้องใส่ตังใส่ผมใส่เล็บเพื่อที่จะ เพื่ออะไร
เพื่อ อะไรอ่ะเขาอะไร ได้บุญ
ปล่อยเคราะห์ปล่อยโศกไงก็คือว่าสิ่งไหนไม่ดีก็ปล่อยให้มันลอยกับน้ำไปนะตัดสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย เสร็จแล้วครับ เหลือ ธูปเทียนนะครับ เดี๋ยวพี่ดินไปซื้อธูปเทียนมา
เอากรรไกรตัดเล็บ
นี่เสร็จแล้วนะครับใส่อะไรไปบ้างนะหนึ่งเงิน
หนึ่งใส่เงินใส่เล็บใส่ผม แล้วก็ใส่ดอกไม้นะครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ส่ง teacher ด้วยนะครับ